ไปบอท น่าจะตัวละสามร้อยไหมคุณราฟาเอลไอเห็นมีคนรับอยู่ในกลุ่มนะแต่ผมไม่รู้ว่าเท่าไหร่ เห็นมีคนรับอยู่ในกลุ่มอ่ะแต่ผมไม่รู้เท่าไหร่ไอสลากับเกิลอ่ะ สวัสดีคนดูนะครับใครเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ เรโทรไว้ด้วยนะครับผมอยู่เล่นกันไป นานๆนะครับผมจะได้มีเพื่อนเล่นกันสนุกสนุกนะครับผมรับรอง ยังมีกิจกรรมอีกเยอะแล้วก็เงินรางวัลรอแจก พวกชาวเรโทรอีกเยอะนะครับผมกัน ของผมว่าของคนอื่นเขาว่ามันผิดกันเลยมันคนละชั้นมันคนละชนชั้นกันเลยของผมกับของคนอื่นอะ แบบนี้แหละดูจากไอ้นี่แล้วอะ แต่ถ้าถ้าสมมติเขาเอารายชื่อของผู้เล่นที่เข้าร่วมในกิจกรรมตั้งแต่ สี่ เนี่ย ไม่มีแล้วอ่ะมีที่อื่นไหม โหห้องดนตรีไม่เข้า ห้อง เปลี่ยนดีกว่าวะ ไม่ไหววะเวลน่าจะน้อย เท่นะชุดนายดำอ่ะ เดทสองอ่ะถ้าบอทได้ไปตัวข้างในอ่ะบอทได้ไปหาชื่อเสียงได้นะดรอปดีอยู่ ถ้าพวก พวกเทเลเขาไม่ฆ่านะ คือมันได้ได้ดีอยู่นะถ้าเทเล ดีทุกอย่างแต่ตังค์ไม่มี <laughs> ผมเก็บตังค์อยู่เนี่ยคุณนัทเนี่ยผมเก็บตังค์ได้ สี่ เอ็ม แล้ว ผมเก็บตังค์อยู่ขอเวลาแป๊บนึงเดี๋ยวได้เห็นดาวใหม่ผมเก็บตังค์อยู่คุณนัท ตัวนี้เหรอ อี พี ไม่พอ <laughs> อี พี ไม่พอผมเคยใช้แล้วว่ะมันมันไม่ดีอ่ะ มันไม่แบบว่ามันไม่เหมือนของแล็กอะไรครับ นะครับผมวันนี้อยู่กับซิลเลโทนะครับ ใครสนใจแล้วโหลดมาเล่นกันได้นะครับผม เนี่ยครับมีพวกเนี้ยนะ ชอบอะไร คนที่ทนไม่ไหว จะบอกว่าเธอจะรัก มาเสิร์ฟควาย สวัสดีคนดูนะ มาเสิร์ฟควาย สวัสดีคนดูนะด้วยนะครับคุณบอย เดี๋ยวเจอกัน คืนนี้ยาวๆ คืนนี้เจอกันครับผม เอ้ยคืนนี้มีโอ้ไม่ใช่นี่หว่าคืนนี้มีฮอตวี แต่เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับเออ ตลากูสามสิบเปอร์แล้ววะ ตลาเวลน้อยจังวะ แค่แค่แค่มีดมีดดาบดาบไนท์เล่มเดียวยังไม่มีปัญญาซื้อเลย <laughs> ดาบดาบไนท์เล่มละเก้าแสนยังไม่มีปัญญาซื้อเลย ซื้อดาบแถมโล่ เข้าไปเล่นเบอร์ใหม่สองร้อยไปแล้ว <laughs> โอ้อีกแล้วเหรอ ทำไมไม่บอกผมตั้งแต่ตอนนู้นวะ สิบรางวัลนะ อย่าลืมนะครับอย่าลืม เราก็ว่างเกิน กงทอง ขอฟาร์มซื้อของรถมัดหน่อย เฮ้ย แบบนี้แหละ ตกใจ ตกใจคิดว่าใครล่อหัวกูแล้ว มันจะตกให้ผมเหรอวะ ไอ้เหี้ย มันจะตกให้ผมเหรอวะ โอ้ยเยี่ยมอนแม่งยังถึกเลยวะเหี้ยไม่ไหววะ เกมเปิดได้สามจอใช่ เกมเปิดได้สามจอไปไปได้นะจริง เพราะผมบอทเรเน่ไว้บอทพัก ปิดวอลแลกสามทุ่มสี่ทุ่มดิ ไม่ได้ แต่ว่านั่นแหละมัน มี มีชักครับมีอินมีแมวเมจิกแต่มาเก้าเก้าแสน แต่นากว่ามีแสนแปด เยอะแค่ดาบ แค่ดาบเล่มเดียว สิบห้า เอ็ม โหอย่างตึงแพงแถววะ คิว ไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ยไม่ไหวแล้วไป คือเขานับจำนวนคิวอะจำนวนชื่อขึ้นคิวอะสมมติ คุณเดสตัวละครคุณเดสทอยเยอร์ฆ่าไปห้าสิบตัวก็คือต้องเอารายชื่อเขาห้าสิบชื่อ คุณมิงซู ปาล์มเงาเงาปะเป่าปะเป้ย อืม ทู ปะเป่าเอาละ เนื้อกา โอเครู้เรื่องเสื้อเกง เสื้อกางเกงเที่ยดวงจัด ผมยังมอง ไอ้นี่ไม่ออกเลย มันต้องดูอ่ะเนี่ยเลี้ยงอยู่ผมก็เลี้ยงไว้อยู่แหละยืนเลี้ยงอยู่อะเดียวเอ็มเนี่ย ได้ปันสุกเออได้ปันสุกมาใบหนึ่งสองร้อยแค่นั้นเองกิจกรรม ตึ๊ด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  ตึ๊ดตึ๊ด เอามาไม่ต้องเยอะหรอกเอาแค่แม่นเอาแค่แม่นกับพวกนั้นมาพอแล้วไม่ต้องมาเยอะหรอกผมครับ พอแล้วไม่ต้องมาเยอะมาแค่นั้นแหละ ผมขาดแค่แม่นอย่างเดียว มันเป็นทาง หมดไว้เรื่อยๆเปื่อยๆครับ บอสหมูเกิด บอสหมูเกิดครับบอสหมูเกิด ผ่านวะเฮีย ตรงนี้มันเป็นทางผ่านไง บั๊กอะไรหรือเปล่าน่าจะมีบั๊กอะไรหรือมั้ง เราหาตัง หาตังอยู่ปู มั่งใบอะ ใบสวิตอาชีพอะ อันนี้ใบอะไรเปลี่ยนเพศ เนี่ยใบ ใบ เอ้ยคุณบอลมาอยู่ใกล้ผมตายนะอุ้ยมีสลาดำแล้วด้วย <laughs> ก็ ก็ต้องหน่อยนะ ก็ต้องมีนิดนึงก็แย่งฝั่งเทเลก็แย่งกันอะไรเงี้ย แต่นั่นแหละก็ ฝั่งไหนได้ไปก็เป็นอาวุธสงครามชิ้นหนึ่งเลยแหละ บอกเลย ก็ตึงเลยแหละ ใช้ไม่ได้ สวัสดีคนดูนะครับ คอมเมนต์พูดคุยกันได้ หาเสื้อไหนดำไม่มีใครขายกู ว่าดีว่าลากไป คนโล่ง คนโล่งมาเล่นมือดีกว่าเอาลาก แล้วเปลี่ยนมาแล้วด้วย แล้วผมเปลี่ยนมาแล้วด้วยเอาประเด็นอะคือจบเลยทีนี้ เนี่ยเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอสลากาย เยอะไหม ส่วนอันนี้จะเป็นชื่อเสียงห้าร้อยไปดูข้อมูลในนี้ก็ได้อ่ะผมแปะข้อมูลให้ดู ผมแปะแปะข้อมูลให้ดูนะครับผมว่า ว่ามีมอนอันไหนบ้างมันมีชื่อเสียง ผมไม่รู้เลยคันละเท่าไหร่ ต้องเดินอิ่มแล้วมั้งแกนได้ไหมวะแมงป่อง เฮ้ยโอ้ไวเกิน เราก็ไวเกิน จึ๊ดจึ๊ด มาเสิร์ฟควาย สวัสดีคนดูนะ โอ้พูดแบบนี้จบเลย ได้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  ผมมีแค่นี้แหละผมมีให้อยู่แค่นี้ ห้องดินดีกว่า เวลก่อนขอไปเวลห้องดินดีกว่า เนาะ เอาไปฟาร์มเวล สี่แสน เปิด ไอ้มอนร้อยยี่สิบบาทเอาไปแกนไหนได้เนี่ย อ๋อนี่อีกบล็อกนึง มีคนปะ เออมีกันแหละ เดี๋ยวเราก็ไปฆ่ากันสามคนนะไม่ปั๊มหรอกเราฆ่ากันสามคนอ่ะ เดี๋ยวให้คุณซาเฟลถอดของเล่นแหละ เรียบ อ๋อ อ้าวอ๋อ กลับสิบแปดโว้ จบเลยอย่างงี้อดเลย เนี่ยมันสองร้อยหนึ่งสองร้อยสิบสองแล้วเนี่ย ล่วงนะปุยล่วงนะ กัน ไม่มีสว่างอีก คนเยอะยังไม่ได้ดึงออกมาใช้เลย ไป แอนกูได้เปลี่ยนอาชีพแล้ว ตำนานเสือเลยโทโดนตบสกิลแตก เยอะเลือดสี่พันหนึ่ง ยูเบสเอฟพี นะล่าของ เออ แต่ผมมองมองมองทางการมองทางไกลเลยนะ หมวกไก่มันก็เท่ากับโจ๊กเกอร์นี่หว่าหมวกไก่มันสวัสดีคนดูนะครับยังไม่ไหวไปที่เดิมดีกว่า ได้เอาชื่อเสียงดีกว่า จบมอนช้าแล้วก็เปลืองมานาด้วย ไอ้มอนไอ้นี่มันถึกกว่าไอ้ตัว ไม่ได้โยกคอร์สตัวซอสมาร์ทมาพยายามที่จะบอดพยายามที่ดันตัวเองขึ้นมาแต่โดนฆ่าเยอะๆเข้าก็ไม่ไหวอ่ะ ไม่ไหว ก็ต้อง ยอมแพ้ บัฟไป ลืมเอารองเท้ามาว่ะไปเอามาใส่ได้นี่หว่ากูซื้อมาแล้วนี่หว่า ของซื้อมาแล้วนี่หว่า ไปบอลหาชื่อ โอเต้ มาคืนนี้หอมน่าจะมาถ้าถ้ามาน่าจะผมจะเก็บไว้เลย สักคิวนึงมันได้เหรอวะ โอ้ผมยังอยู่ยังอยู่ดีอยู่ในนั้นปะวะ ไปเอาบัฟก่อน บอสขอบัฟหน่อย อ่ะเดี๋ยวเราไปบอทกัน คือให้ทีมงานจัดการเลยจบไอ้แค่สามทุ่มอะผมไม่อยู่สามทุ่มผมไม่ว่าง <laughs> สามทุ่มถึงสี่ทุ่มอะผมไม่ว่างไอ้อะ ผมติดวอล เมดค่า ใครได้ <laughs> มีชื่อผมขึ้น ไม่ดราม่าเหรอ <laughs> เฮ้ยทำยาอ้าว จะออกทำไมเนี่ย อ๋อ ครับครับยากัน อ้าว เออกูแค่ขิงมาอย่างเงี้ย